สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเจรินาจันศรี ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านซับปะกั้ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขตสองค่ะ วันนี้จะขอมานำเสนอนวัตกรรมห้องเรียนคุณภาพ และนวัตกรรมภาษาไทย ในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเล่านิทาน โดยใช้สื่อนิทานหน้าเดียว เพื่อส่งเสริมทักษะทางภาษาด้านการพูดของเด็กปฐมวัยค่ะ ซึ่งนวัตกรรมที่ใช้นะคะจะเป็นสื่อนิทานหน้าเดียวที่คุณครูได้ประดิษฐ์ขึ้นค่ะ เพื่อกระตุ้นความสนใจของเด็กให้ต่างไปจากการเล่านิทานรูปเล่มแบบเดิมๆค่ะ โดยความพิเศษของสื่อหน้าเดียวนะคะ คือตัวละครจะสามารถขยับได้ตามเนื้อเรื่องที่คุณครูเล่าค่ะ ซึ่งขณะที่คุณครูเล่าเนี่ยเด็กจะเกิดความสนใจนะคะ แล้วก็จะเกิดความจดจ่อกับเนื้อหาในนิทานคำพูดของตัวละครเรื่องราวต่างๆนะคะทำให้เด็กสามารถจดจำเรื่องราวและจดจำเนื้อหาได้เป็นอย่างดีค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภาพกิจกรรมการสอนกันเลยนะคะ
กระต่ายมุ่งมั่นมุ่งมั่นวิ่งเข้าเส้นชัยไปก่อน เต่าเห็นเป็นยังไงคะ เต่าเข้าเส้นชัยทันไหม เข้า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 ตามไป แต่สุดท้ายใครเข้าก่อนคะ อ่ากระต่ายเข้าก่อน แสดงว่า การวิ่งแข่งครั้งนี้ใครชนะ กระต่าย อ่ากระต่าย วันหนึ่ง เขาอยาก ได้ไข่เงินเยอะกว่านี้เขาเลยผ่าท้องห่านค่ะเด็กๆเขาผ่าท้องห่าน ห่านนอนแน่นิ่ง แต่พอผ่าท้องห่านแล้วเขากลับพบว่าอะไรคะ ไข่ไม่มี อ่าในท้องของห่านไม่มีไข่เลย แล้วห่านเขาก็ตายลงแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ไข่ เงินอีกเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรคะเด็ก
อย่าร่ำรวยเกินไป
ๆอ่าอย่าโลภอย่าคิดแต่เงินทองเกินไปใช่ไหมคะ
หลัง การจัดกิจกรรมการเล่านิทานนะคะ ครูได้ทำการทดสอบเด็กเป็นรายบุคคล ด้านการพูดเป็นประโยคและด้านการพูดเป็นเรื่องราวค่ะ โดยคุณครูนะคะนำภาพมาให้เด็กๆดูนะคะ และให้เด็กๆแต่งประโยคแล้วก็แต่งเรื่องราวนะคะ ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรค่ะ โดยจากการทดสอบนะคะ พบว่าเด็กมีพัฒนาการทักษะทางภาษา ด้านการพูดเป็นเรื่องราว และด้านการพูดเป็นประโยคที่เพิ่มขึ้นค่ะ เราไปดูส่วนหนึ่งของการทดสอบกันค่ะ
น้องอิงแต่งประโยคจากรูปภาพที่คุณครูเอามาให้ครูให้ดูนะคะ อ่ารูปแรกอ่ะหนูแต่งสิลูก
เขาตื่นมาแล้วก็เปิดผ้าม่านตอนเช้า
ในตอนเช้าตื่นมาเปิดผ้าม่านค่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ
เขาถอดชุดแล้วก็ใส่กางเกงแล้วเขาก็ใส่แว่นตามาดำน้ำ
เขาถอดชุดใส่กางเกง แล้วก็ใส่แว่นตามาดำน้ำเขาเป็น
คน เล่นสไลเดอร์ที่โรงเรียน เด็กใส่เสื้อสีชมพูเล่นสไลเดอร์
โอเคค่ะ ค่ะสำหรับการนำเสนอนวัตกรรมภาษาไทยและนวัตกรรมห้องเรียนคุณภาพ ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ